เป็ป กวาดิโอล่าสะดุ้งเจอกองทัพโซเชียลถล่มทัวร์ลงฉ่ำเหตุออกมาด้อยค่าถ้วยคาราบาวครับฮะต้องบอกว่าตื่นมารถทัวร์ก็เต็มหน้าบ้านพี่เฉยเลยซึ่งต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าในบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มนั้นเป๊ปไม่ได้ดูหมิ่นถ้วยคาราบาวครับแต่อย่างใดนะครับเป็นการเข้าใจผิดกันล้วนๆเลยครับเพราะว่าบทสัมภาษณ์ของเป๊ปครับถูกตัดออกมาโพสต์เพียงบางส่วนเท่านั้นเองครับและย่อหน้าดังกล่าวเนี่ยบอกเลยว่าใครลงได้อ่านเนี่ยหัวร้อนกันทุกคนโดยเฉพาะเด็กหงส์นะฮะซึ่งเนื้อหาใจความเนี่ยก็คือว่าเป๊ปได้บอกนะครับว่าไบรอันคิดนะครับหนึ่งในทีมผู้ช่วยของเขาเนี่ยได้เล่าให้เขาฟังว่าถ้วยคาราบาวครับน่ะเหรอไม่มีใครสนใจหรอกมีแต่คนเขาส่งเด็กลงไปเล่นกันทั้งนั้นแหละไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องลงไปเล่นให้เปลืองพลังงานให้เสียทรัพยากรเลยแม้แต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยตำนานของผีแดงเนี่ยเขาก็ทำแบบนั้นก็คือไม่สนใจถ้วยนี้เลยนี่แหละฮะแค่ท่อนนี้แหละฮะที่นักข่าวไปโพสต์กันทัวร์ลงช่ำซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับบทสัมภาษณ์นั้นนะมันเป็นการยกตัวอย่างของเป๊ปครับว่ามีคนพูดถึงถ้วยคาราบาวครับว่าแบบนั้นและเป๊ปก็ได้พูดประโยคต่อมาด้วยครับนั่นก็คือเป๊ปได้บอกนะครับว่าส่วนตัวของผมนั้นนะผมคิดว่าคู่ชิงระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซีเนี่ยสุดยอดมากๆคู่ชิงในฝันเลยก็ว่าได้โคตรมันทุกวินาทีแต่เอาจริงๆป่ะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลีกอังกฤษนะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารอบชิงชนะเลิศของถ้วยคาราบาวครับเนี่ยจะดุเดือดดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กับรอบชิงถ้วยอื่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ศรีและความทุ่มเทของแต่ละทีมเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละทีมนี่ขนมาเต็มที่ใจเกินร้อยทุกๆทีมในลีกอังกฤษเนี่ยไม่ว่าทีมไหนก็อยากได้ถ้วยนี้กันทั้งนั้นเลยต่างสู้ต่างทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงงานเพื่อที่จะเอามาซึ่งถ้วยนี้ให้ได้และผมขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้มอีกต่อไปแล้วมันยากที่จะรักษาแชมป์นี้ไว้ให้ได้แบบปีต่อปีแล้วนะครับเรียกได้ว่าแชมป์พร้อมที่จะเปลี่ยนมือได้ตลอดเลยก็นี่แหละครับนี่คือบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของเป็ป กวาดิโอล่าที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับซึ่งเท่าที่ผมไปเห็นเนี่ยแล้วกว่าจะเห็นตัวเต็มเนี่ยก็โดนทัวร์ลงฉ่ำไปแล้วนะครับเป็ป กวาดิโอล่าส่วนตัวผมเองนะครับผมก็คิดว่าเป๊ปคงไม่พูดอย่างนั้นหรอกคือเราคิดอยู่แล้วเป๊ปไม่พูดแน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาไม่ดูถูกลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพราะว่าการออกมาพูดหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยมันคือการเป็นแบบประกาศตนว่าดูถูกลิเวอร์พูลหรือชัดๆเลยนะครับผมมั่นใจเลยว่าตอนที่ได้ฟังเนี่ยคือแบบมั่นใจเลยว่าเป๊ปไม่พูดแน่นอนเป๊ปไม่ดูถูกลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วมันก็จริงครับคือบทสัมภาษณ์เต็มมันไม่ใช่เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเห็นโพสต์ทำนองว่าเป๊ปพูดด่าดูถูกลิเวอร์พูลหรือด้อยค่าถ้วยคาราบาวครับก็ที่กำลังง้างแป้นพิมพ์อยู่ก็กรุณาใจเย็นลงหน่อยนะฮะเพราะว่าความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวครับ